ดูภาพมวยมันๆครับเสาร์นี้ลากันด้วยภาพมวยมันๆครับเป็นการชกกันของมวยคู่ที่3ในศึกวันทรงชัยเมื่อคืนวันอังคารที่8ครับชายน้อยเมืองสุรินทร์สวมกางเกงสีแดงนี่แหละครับพบกับสามารถ2ฉัตรชัย ไผ่สีทองครับ มวยคู่นี้ชกกันโอ้โหหลังคารั่วเลยครับ <laughs> ลุมพินีครับฝนตกครับอย่างว่าแล้วครับหน้าฝนท่ามกลางแฟนมวยที่มาชมแน่นขนาดเก็บค่าดูได้ประมาณ2 ล้านเศษๆครับ ชายน้อยเมืองสุรินทร์กำลังไล่จิ้มไล่ยิงหมัดครับหมายจะต่อยฉัตรชัย ไผ่สีทองให้ล่วงให้หล่นให้นับในยกสุดท้ายครับยิงหมัดซ้ายครับ มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมจับตาดูครับมีอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ครับยกสุดท้ายครับ ยิงหมัดครับได้ชื่อว่าเป็นมวยหมัดหนักครับหมัดคมครับชายน้อยเมืองสุรินทร์ครับเข้าไปยิงหมัดกาดตกเจอแข้งขวาครับ เต็มข้อเลยครับ ทีนี้ก็น็อกเอาท์ครับอีกมุมครับ กำลังยิงหมัดครับ แล้วกาดตกเจอเลยครับเจอแข้งขวาเต็มข้อเลยครับเข้าก้านคอกรรมการไม่นับครับเทคนิคน็อกเอาท์ในยกสุดท้ายครับยกที่5อีกทีครับ ยิงหมัด หัวขึ้นก้านคอครับ หัวพาดเชือกเลยครับ ขอขอบคุณแฟนมวยและก็ท่านผู้ทำรายการทุกท่านครับเสาร์นี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาดี 4 โมงเย็นสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ